โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Call of Duty Warzone หมวด DMZ และวันนี้ และวันนี้ผมจะไปทำภารกิจ Look Out Lock Out หรือ Look Out วะ Look Out ครับ ภารกิจเขาบอกว่า อืม ใช้เครื่องส่งสัญญาณ ให้เราไปเอาเครื่องส่งสัญญาณที่ทิ้งไว้ที่โขดหินน่ะ นอกชายฝั่งทางตอนเหนือของอาชิกะ โอเค เครื่องส่งสัญญาณ วิทยุเหรอ หรืออะไร ที่เกาะทางเหนือนะจำไว้นะ ของอาชิกะ แล้วเอาไปติดตั้ง เอาไปติดตั้งที่สัญญาณที่หลังคา หลังคาอาชิกะ หลังคาแน่ๆเลย หลังคาตรงที่มันมีบอสอยู่บนหลังคา เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไป ไปที่อะไรวะ อาชิกะเนี่ย อาชิกะ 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 อยู่ไหน เอ้ย กดผิด
Expect resistance from local forces and watch for other operators in the A O.
เรือ หน้าเรือเฮ้ยพอดีเลย เกิดเรือ แตกพอดีเลยเพื่อน
ทำไมวะ
อะไร
ภารกิจมึงเหรอ
เออเอา quest มา
ภารกิจอะไรวะ
อย่าแย่งกูเก็บของนะไอสัตว์ตบแตก้
เอ้ยโอ เพื่อนแม่ง
อย่า อย่าอย่าพูดคำหยาบดิวะ
เออ แม่งดุอีกแล้วอะ
นี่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 
แม่งโหดอะ อ๋อ
อะไรอ่ะ
เอกเก็บเอกเก็บ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ให้เอกเก็บเพราะว่าเอกมันน่า
ไม่ใช่ ภารกิจกูมันต้องไปทางตอนเหนือเพื่อน
เอก ขอเก็บขอเก็บของ quest ผมแป๊บนึงครับ
<laughs> ตรงไหนวะ ตรงตอนเหนือเกาะ
Moving here.
เดี๋ยวก่อนกูหาเรือก่อน กูเจอเรือแล้วเพื่อน
ไปหาเรือมา
กูเจอเรือแล้ว
เอกตามมาเอก
แล้วทำไมมึงไปเรือล่มนั้นวะ เดี๋ยวกูไปเอาเรือนะ
อ้าวมันต้องเก็บสองชิ้นนี้เก็บสองชิ้นนี้เอาออกไปให้ได้นะเออ
ของชิ้นเนี่ยเหรอ
เออครบแล้วเอาเอาออกไปให้ได้นั่นแหละ
มันคือ quest อะไรวะ
ที่เราเก็บสองอันไงดอกบัวอันโนชิปปิ้งอ่ะ
อ๋อ
บรรทัดที่สองเอาออกสอง อัน
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
เดี๋ยวกูไปเอาเรือให้เพื่อน
เพื่อนเคียงมัน ของเพื่อนเคียงมันเกาะเกาะบนนู้น
ระวัง ระวังคนนะเพื่อน
เออว่ะมันมีคนเกิดนี่ว่ะ
นี่ไง นี่ไง
นี่ไงเรือไปแล้วลำหนึ่ง เรือใครติ๊กไว้วะ
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
ถ้าถ้าอย่าง นั้นอาจจะมีคน เก็บไปแล้วนะเพื่อนเจียงรอบนี้อาจจะ
Stay sharp.
เฟลเหรอ
ไม่ได้ quest เลยนะ
ให้กูไปเก็บเก็บคนเดียว
เสียงเรือเสียงเรือ
เอกเอก เอกไปดัก
ให้กูไปเก็บคนเดียวเหรอ เพื่อนโดดลงมา
นะ ได้
ไปดูเอกเอกเกียงไปดูดิว่า
โอ้
ว่ามันมีไหมในนั้นน่ะ
เพื่อนโดดลงมาเร็ว
คือคือกูต้องไปกับมึงใช่ไหม
เพื่อนโดดลงมาเร็ว เออ กันเหนียว กูอยู่นี่มึงไปไหนเนี่ย
คือ
ไปไปไปไก่เคียงไปไก่เคียง
มึง มึงมึงตายคนเดียวไม่ไม่ชอบใช่ปะ
กันเหนียวกันเหนียว
ไก่เคียง เดี๋ยวกูไปดักฆ่าคนที่มันจะมาติดหวอให้
มึงมีกล้องกล้องเกิ้งสะคงสะโขบส่องไปดูไหม
โอ้มึงมึงดูหน้าเพื่อนมึงด้วย
อ้าวมีเรือไปจอดแล้วว่าเอก
ร้อย
หรือว่ามันจอดจอดไว้อยู่แล้ววะ
Ultra One, enemy threat. Ultra One, be advised, an operator in your area needs
ไม่ไม่ ไม่ไม่มันต้องมีเรือไป จอด
ไม่มันเคยเราเคยขับมาแล้วมันมีเรืออยู่ลำหนึ่งไม่ใช่เหรอ
medical.
ขอจับมือ
ใช่มันมีเรืออยู่ลำนึงแต่ตอนนี้มันไม่ไปติด
เฮ้ยใครขอจับมือเอก
จะรู้ไหม
มันยังอยู่ที่นี่นะ
เอกใครขอจับมือเอก อันนี้มันออกแมปเลยวะเนี่ย
คือกำลังสงสัยว่า
เอาเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
มันมีคนเอาหวอไปแล้วแล้วเราก็ต้องมาฆ่ามันตรงที่มันติดหวอ
อ้าว
ก็เป็นการแก้แค้นให้เพื่อนเคียง
ไปไป
บังอาจ
อ้าว
ไปดักไปดักตรงนั้นน่ะตรงตรงตรง
ศาสตร์
ตรงปราสาทเหรอ
ปราสาท
มันบังอาจแย่งหวอหวอเพื่อนเคียงไป
หวอหาย <laughs> หวอเพื่อนเกียร์
เราเราต้องขัดขวาง
อ่า
เอ้า <laughs> เอามาขึ้นลำนี้เฉย
เฮ้ยมึงจะไปคันไหน
นี่ไงมีคนเข้าไปแล้ว มันเด้งอย่างเงี้ยแต่ว่ามีคนเข้าไปแล้ว
ไม่ ตอนนี้ยังไม่มีใครติดหวอ
ไปทางไหนใกล้ๆวะเอก
หายแบงค์เนี่ย
มีคนมีคนตรงนี้มีคน ตรงนี้มีคน ขึ้นไปเลยปะล่ะ เฮ้ยซึบ
ไม่มีมั้งตรงเนี้ยไม่มีมั้ง
เฮ้ยนี่เป็นที่เดียวที่เดิมที่เรามานี่หว่า
ที่เราเกิดเมื่อกี้
ไม่แต่ถ้ากูฆ่าคนที่มันมาติดหวอ
นั้นเริ่มตามใหม่ดีกว่า
เฮ้ยพูดเพราะดีโอ้โหเพื่อน
เริ่มตามใหม่ดีกว่าอย่างเงี้ย
เพื่อนเคียงก็ไอ้นี่อยู่ดีนะ
อย่างนี้เริ่มตามใหม่ดีกว่า
ก็ได้ปะ
เพราะว่าคน
แต่ถ้ามันติด
ไม่ใช่
ไม่เห็น
ไปแล้วก็ไม่ได้ดิ
คนไม่เห็นไอ
ไม่เพื่อนเคียงก็
เทม
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the A O.
จะไม่ได้ ไม่ได้เก็บ ไอเทม ไงแต่แต่ว่าสะใจที่ได้ยิงคน
เออ
Completing contracts earns you cash to buy gear and upgrades.
เออ ยิงยิงคนมันให้ ตายดีกว่า เดี๋ยวตาหน้าทำใหม่ เพราะไม่นั้นคนในคลิปจะไม่เห็น ไม่เห็นว่า เอาอะไร
แล้วคลิปนี้ก็ไม่ต้องอัดแล้วลบเลย เราอัดใหม่
แล้วหาของของมึงอะให้หาอะไร
เสร็จแล้วออกได้เลยเนี่ย
จุดพลุจุดพลุทางซ้ายป่ะ
เนี่ยออกได้เลยจุดพลุรอเลยก็ได้
จุดเลยเก่งจุดเลย เฮ้ยมีคนสปอต
ของกูตรงกูไม่มีตรงกูไม่มีใคร spot มึงติด ติด spot ไปแล้วเหรอ
บอท
บอทบอทบอท
บอท
บอทแน่
บอทปอตเหรอ
ระวัง เอาเครื่องเอาหุ่นยนต์ยิงตายนะ
ๆอ่าแล้วไม่กดอะไรเกียง
โอ้โหบอทยืนรอเต็มเลย
เกียร์บอทอยู่ แล้วมันเก็บเก็บหวอมึงแล้วมันไปไหนวะเกียง
ซ่อนไปซ่อน
โอ้
มันอาจจะเข้าไปในนี่ก็ได้นะ
ไม่ได้ยินเสียง
Ultra One, extraction is inbound at this time.
มันอาจจะเข้าไปในปราสาท
ก็มันกำลังขึ้นมามันกำลังขึ้นมา
เฮ้ยเสียงไรเฟิล
มันกำลังขึ้นมามันกำลังขึ้นมา
เสียงไรเฟิล
ใครใครกำลังขึ้น
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
กำลังปีน
Ultra One, a squad mate is down.
ยิงกู มันยิงกู
You are taking effective fire.
มันอยู่ตรงนี้แบงค์อยู่ตรงที่กูติ๊กอะ
โอ้ย
ตายเหรอเอก ตายเพราะใครมึงตายเพราะใครเอก
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
Ultra One, Dino four. We're approaching the L Z. Hostile U A V in this sector.
ไงล่ะหนู
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
ไง ล่ะหนูอยากได้หวอมากเหรอ หนู
Ultra One, a squad mate is down.
เฮ้ยล่วงกูโดนกูโดนกูโดน
You are taking effective fire.
อ้าว
นี่อยู่ตรงกูเนี่ย
ดูอยู่ดูอยู่ใจเย็นใจเย็น
สามตัวสามตัว
Hostile recon deployed. Ultra One, be advised, an enemy squad has taken one of our dog tags.
เสียงมันอยู่บนหัวมึงอะ แบงค์
มันไป อยู่ตรงฮอ
We're tracking their location now.
เฮ้ย
มันอยู่ตรง
ไงมัน
ล้มล้ม
ฮอมันอยู่
โดนระเบิดกูแล้ว
แบงค์ล้มโดนระเบิด
ตรงฮอ
มันโดนระเบิดกูแล้วมันโดนระเบิดกู
ล้ม
โอ้
อยู่ตรงฮอมันจะขึ้นฮอมันปิงกูมันปิงกูเพื่อน มันปิงกูเพื่อน
เหี้ยมันเยอะไปหมดเลยเออ
มันปิงกูเพื่อน
หุ่นยนต์หุ่นยนต์
บอดเหี้ยอย่ายิงกู
โอ้โหไอ้บอทไอ้บอทนี่ก็ยิงกู
ข้างบนบนหัวมึงอะแบงค์กูได้ยินเสียงบนหัวมึง อ๋อไอ้เกียงนี่หว่า
เอียงไง
โอ้มันปิงกูใหญ่เลย
นี่ไงนี่ไง
กูใครยิงตูดกู
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
เออ
แม่งบอท
แม่งกูต้อง
บอทก็ยิงกูไอ้สัตว์บอทในบ้านไอ้บอท
กูต้องหาทางไปตบจริงๆกูต้องหาทางไปตบไอ้เอกอย่างเดียวเพราะว่าของกูให้ดูไอ้ เอก
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
มันอยู่ในบ้านเหรอวะได้ยินเสียงอยู่
อยู่บนหลังคานี่แหละ
บ้านก็คือบอดมันมีคนกำลังปีนไปหามึงอีกเนี่ย
ใช่ใช่ กูควรจะลงใช่ไหม
เกาะเกาะไม่มีไม่มีเกาะนี่ไง
ที่กระโดดหนีโดดโดดลงมาทุบไอ้เอกได้ปะ
Ultra One, be advised, enemy attack.
ไม่ไม่น่ามาดักฆ่าเขาเลยว่ะ
คราวนี้คงจะเจอของอีกนะ ไป
ไอ้นี่อะไรวะ
ไปเอาของ รีบขับเรือไป เพื่อนเพื่อนเก็บของภารกิจเพื่อนเร็ว แล้ว
แบงค์หลุดเหรอ
แล้วขึ้นเรือเร็ว
เพื่อนเอกก็เก็บสิเพื่อนเอก
แล้วเก็บแล้ว
มาใครใครเก็บเก็บไปก่อนรีบไปเร็วเพื่อนเดี๋ยวโดนปล้น
ลำหนึ่งด้วย
ไอ้นี่มึงก็ไปดิมึงจะรออะไรอ่ะ
<laughs> มึงเหยียบมึงเหยียบ กูไอ้เดี๋ยวกูตายเพื่อน
เอาตายมึงก็ตายคนเดียวมึงจะเอาเพื่อนไปสองคนแล้วโดนสามคนลุมตายให้มันตายสองคนเพื่อ
<laughs> อ้าวมีเรือจอดว่ะเพื่อน
ที่กะไม่กลัวก็ไม่ใช่ของ
ไหนวะแบงค์
เพื่อนมีเรือจอดอยู่ตรงนั้นว่ะเพื่อน
ล่าง
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
ถ้าเรือยางก็คือ เราเป็นยังไง ถ้าเรือยางปกติถ้าเปลี่ยนเรืออื่นไม่ใช่แล้วตาที่แล้วเปลี่ยนเลย
ทิศเหนือ ทิศเหนือของอาชิกะ
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
เฮ้ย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 เกือบออกนอกแมปแล้ว
อ๋อล็อกว่ะ
เพื่อน กูกำลังจะตายเพื่อน
ลาก่อน
กูกำลังจะตายเพื่อน
มันจะตายอะไรยังไม่ทันจะทำ
อ๋อนี่ไงหวอหวอเจอแล้วเจอหวอแล้ว
หลังตายจริงๆกับมึงอะ
เจอหวอแล้วเพื่อนเจอหวอแล้ว
ไปครับ
มีคนอยู่นี้เพื่อน มีคนอยู่นี้เพื่อน
มึงรีบมาเหอะมึงรีบมาเหอะ
<laughs> แม่งไม่ตื่นเต้นกับกูเลย
เอานี่มันเซฟนี่หว่าเพื่อน
เอา
เออเดี๋ยวรออะไร
เรือติด
เปิดไหม
ไม่ที่ไม่เคสล็อกทุกเคสเลยวะ กล่องกล่อง
Ultra One, your squad is spread out.
ได้เครื่อง ส่งสัญญาณแล้ว
Advise you stick together.
ไปขึ้น ขึ้นขึ้นปราสาทกัน
เฮ้ยแบงค์เสียงปืนเสียงปืนแบงค์
ได้ยินได้ยิน
ขึ้นปราสาทกัน แมน แมน
Hostile U A V active.
วิ่งก่อน ตุกตักอ้าวจรวด
จะทางมึงนะ
เฮ้ยหลังคาหลังคา เมื่อกี้มาอยู่บนหลังคา
ใจเย็นดิใจเย็นดิแอบก่อน กำลังไปกำลังไป
มาเดินมาเดิน เดินไปไหนแล้วไม่รู้ นี่ไงยังอยู่ยังอยู่บนหลังคายังอยู่บนหลังคา
เออกดเต่าให้แป๊บนึง ยิงแม่งเลยเพื่อน
Ultra One, be advised, threat level is high in this A O. Expect contact.
เอาไม่เห็นตัวอีก
To Ultra One, U A V is in orbit over your location.
ทดสอบจรวดดิกูทดสอบจรวดได้ไหม
ไอ้วะไอ้เหี้ยทำไมไม่เห็นวะ
อาจจะใส่ลูกเสื้อเกราะลูกกระตาก็ได้เพื่อน
ทดสอบจรวด
ไปได้
เพื่อนอยู่ไหนกัน
แบงก์ก่อสองแบงค์ เหี้ยวิ่งไปสักไกลเลย
เก็บไว้ด้วย
ขึ้นปราสาทอาชิกะ
เย็ดเป็ด ให้กูเก็บไปอีกไอ้สัตว์
ไม่มีใครเลยเนี่ยมาเร็ว
พยายามวิ่งอยู่ เออ เออรู้แล้ว
เฮ้ยเสียงปืน
กูยิงบอท <laughs> คุ้มกันหน่อยเพื่อนเร็ว
อ๋อ มันทำเหี้ยอะไรสัตว์มาเอง
อ่ากูโดนยิงกูโดนยิงเพื่อนคุ้มกันหน่อย
ถึงมึง
เกาะหนึ่ง โอ้ยเพื่อนเพื่อนกูโดนแฟด เพื่อนช่วยกูด้วย คุ้มกันกูหน่อย
Ultra One, completing contract.
เออคุ้มกันหน่อย
Cash to use at buy station.
เออใกล้ละใกล้ละปีนมา ละใกล้ถึงละใกล้ถึงละ
Ultra One, you just eliminated a high-value target. Get close enough for P I D to secure payment.
โอ เค ติดยังไงวะ
Confirmed. That's a high-priority target. Bounty payment is authorized.
เฮ้ยแบงค์
อ๋อ <laughs>
มี
Beacon is online.
ติดเครื่องส่งสัญญาณ
This vantage point will allow us to track
มี quest
นี่
enemy activity on the island.
ผ่านภารกิจแล้วเพื่อน
ฆ่า bomber
นี่ไงถ้าถ้าภารกิจฆ่า
อ่ะ
bomber ก็เข้าไปในนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ฆ่าด้วย crossbow นะ
อ๋อ crossbow
เออใช่ต้องฆ่าด้วย crossbow
ต้องต้องมีกุญแจปราสาทอะเกียงมันรีไปแล้วอ่ะ
ใช่ ก็ฆ่าฆ่าหุ่นยนต์ข้างนอกอ่ะก็เข้าได้แล้ว
แต่ว่าตอนนี้ไม่
ฆ่าหุ่น
พร้อม
Ultra One, actual. U A V
ไม่พร้อมเพราะว่า
ออกเด้
is returning to base.
เกาะหนึ่งเกาะหนึ่งมันฆ่าไม่ได้หรอกเพื่อน
อ่ะทำไมกูติ๊ก ทำไมกูติ๊กมันไม่ได้
หาคนฆ่าหรือจะออก
ออกไม่ได้ของ quest ออกสักทีออกเถอะ
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
เฮ้ยเฮ้ย airdrop airdrop
ไอ้ดอกไอ้ดอกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
airdrop airdrop
ไหนวะ
airdrop airdrop ยังอยู่บนฟ้าอยู่เลย
อยู่บนหัวสัตว์
เฮ้ยเพื่อนจุดปุ๊บปุ๊บมันมาบานเลยนุ้ยเพื่อน
แค่จุดเลยตื่นเต้นอย่างเงี้ย
ตายไปรอบแล้วนะนู่นไงนู่นไงนู่น ไงนู่นไงนู่นไงเอกหันไปดิอยู่ข้างบนตึกอะไอ้ละอยู่บนตึกอะใครมีไรเฟิลใครมีไรเฟิล
Enemy sniper here.
ไม่มี
คนเหรอคนเหรอ
เอออยู่ตรงตึกตึกตึกนักวิจัยวิทยาศาสตร์
Pushing here.
มันมีปืนไอ้มันมีไอ้นี่แน่เลยกัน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 ทิกกันติ๊ก
Watching here.
เนี่ย
Watching this area.
เอ๊ะ
กูยังติ๊ก
อ้าว
ทำไม
ได้อยู่เลย
ไอ้เหี้ยทำไมมึงติ๊กได้วะ
ทำไม
<laughs> ทำไม airdrop มึงไม่ลงมาสัก ทีวะไอ้สัตว์
Moving here.
สักพักมีคนวิ่งเข้ามายิงเราข้างหลังเป้งเป้งมันเข้าไปในตึกโดดลงไปคิวเลยไปแล้วเพื่อน
นี่ airdrop ไม่ลงมาสักทีวะนะลงแล้ว
โดดลงไปคิวเลยไหมเพื่อน
อยู่ไกลเราอ่ะ เฮ้ยโดดร่มไปเลยเหรอ
นี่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 
Ultra One, activity has increased in the area.
มาอยู่ตรงนี้เพื่อนมาอยู่ตรง นี้
Keep your eyes open.
นี่นี่เห็นว่า
นี้นี้คือตรงไหนวะไอ้เหี้ย
แบงค์มึงมีมึงมีไรเฟิลป่ะแบงค์ airdrop มันหล่นหล่นอยู่ข้างล่างอ่ะเพื่อนเอกยิงไหมยิงไหม
ทำไมมึงติ๊กแล้วกู
Got an enemy here.
ทำไมมึงติ๊กแล้วกูมองไม่เห็นวะไอ้สัตว์
<laughs> เอามาสักหน่อยมา
Moving here.
สักหน่อยมาแม่งยืนอยู่บนเขาเลยอะสองตัวกำลังบวกกันสองตัวกำลังบวกกัน
Pushing here.
เกียงกูเก็บกูเก็บเป๋าใหญ่ไปให้เกียง
อ๋อเพื่อนมันนี่ว่ามีอะไรมีอะไร
เป๋าใหญ่เป๋าใหญ่
เนี่ยๆมันยังอยู่ตรงนั้นเลยมันยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
เอามาเอาเป๋าใหญ่เกมเอามาเป๋า
Be advised, the enemy attack helo is approaching your location.
กอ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 เอากอไปด้วยเอากอไปด้วย
เกาะมือสอง
เออกอมือสอง
<laughs> มึงจุดพลุออกกันเถอะป่ะเพื่อน
เมื่อไหร่อะเมื่อไหร่จะจุดอะ
<laughs> แบงค์จุดนี้แบงค์
Moving here.
เฮ้ยเยียงอุ้ยมันรู้วะ
<laughs> แบงค์แม่งซุ่มเงียบแบงค์แม่งซุ่มเงียบ ให้กลางเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปไปจุดให้มึงมึงมึงซุ่ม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 
หลุดปะเนี่ย
<laughs> ซุ่มรอตรงนี้อะเอาไอ้คิดตกใจ เอานะ
หลุดไปไหนแบงค์อะ
แม่งนอน อาบแดดอยู่บนตึก
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
เอาคนเต็มเลยเอาบอท นี่หว่า
Ultra One, enemy threat is low in the area. Ultra One, extraction is inbound at this time. Ultra One, Dino four is inbound for extraction.
บอทเต็ม เลย เพื่อน
เฮ้ยเก็ตแค่
บอทยิงกู เพื่อนบอทยิงกูเพื่อน เพื่อนเดี๋ยวกูมาตึกนี้นะ
You've entered a denied area. Stay sharp.
เดี๋ยวกูมาตึกนี้เดี๋ยวกูอยู่ตึกนี้
แบงค์ไมค์มึงพังอ่ะแบงค์
<laughs> เสียงเสียงไอ้แบงค์ไม่มี
This is Dino four. We're approaching the L Z now. Keep it secure for us.
กูได้ยินเสียง บันได
เจอแต่บอทเดี๋ยวตอนเนี้ย ตอนนี้เจอแต่บอท
Ultra One, Dino four, we're standing by. Get to the extraction point now.
เพื่อนฮอมาแล้วเพื่อน เพื่อนฮอมาแล้วเอาไง รอเหรอฮอรอไว้ก่อนเหรอ
Ultra One, a squad mate is down.
เอ้าไอ้เหี้ย
You are taking effective fire.
เวร กรรม
ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์มันโดนโดนท่าไม้ตาย
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
แล้วแม่งก็ไม่พูดไม่เหี้ยอะไรด้วยนะไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> แล้วมึงโดนสองคนด้วยนะแล้วกูล่ะ เอกกูต้องไปช่วยมึงสองคนใช่ไหม
อืม
กูจะไปตรงนี้ยังไงวะ
ดูให้ตรงศพกู
เหมือนมันเห็นกูอยู่นะเหมือนมันสแกนแล้วเห็นกูอะ
เอ้ย ตรงศพกู ตรงศพกูไม่มีคนเพื่อนกู กด
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
ดูให้แล้ว
Stay sharp.
อย่างนี้กูไปช่วยมึงได้แล้วใช่ไหม
ได้ปลอดภัย
แล้วเอกอะ
ก็อยู่ที่เดียวกันในสัตว์
อ้าว
บอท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 
อ้าว บอทไอ้เหี้ยบอท
ใช่ละไม่ใช่ ไม่ใช่ละ
โอ้จบแบบตายไม่เท่เลยว่ะ ค่อยๆกดนะ
ผ่าน quest ก็คือผ่าน quest ตายหรือไม่ตายก็ช่าง
อ๋อ ผ่าน quest คือผ่าน quest
เออ
เอาละครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็คงต้องขอตัดจบแบบการ์ตูนไทยกันนะครับ ทุกคนครับสวัสดีครับ ตายแบบไม่เท่เลย เอ้ย ออกแบบไม่เท่เลย ตาย ตายออกมาแล้ว แต่ก็ผ่านเนี่ยเพราะภารกิจมันผ่านไปแล้วไงทำผ่านไปแล้ว ตายออกมาก็ไม่เป็นอะไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิป ดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ